สวัสดีครับ คุยไปเรื่อยเปื่อยกับ NaiKaiDang ผู้ชายแหลงกลางนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ สองห้าหกสี่ นะครับ นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูตรงหน้าทอน Koh samui นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ก่อนที่ไม่มีโควิด สิบเก้า นะครับ เส้นนี้ช่วงเย็นๆก็จะพลุกพล่าน นะฮะ ไปทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาตินะครับ นักท่องเที่ยว แต่ตอนนี้เจอโควิด สิบเก้า ระลอกหนึ่งระลอกสองระลอกสามเข้าไปนะครับ นี่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นตลาดตอนเย็นนะครับ อ่า เป็นตลาดตอนเย็นซึ่งจะมีแม่ค้าอยู่เต็มไปหมดนะครับ แล้วก็จะมีคนที่มานั่งกินนั่งดื่มกันช่วงเย็นๆนะครับ นะ แล้วก็ นะครับที่เราเห็นเนี่ยครับนะ เมื่อก่อนก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายช่วงเย็นๆนะครับ เราจะเห็นว่าสะพานค่อนข้างสวย นะครับ แต่เจอโควิดเข้าไปเนี่ยฮะระลอกสองระลอกสามเนี่ย นะครับ ตอนนี้ก็แทบจะไม่มีคนเลยนะครับ พื้นที่ว่างเปล่า นะ เพราะตอนนี้ต่างคนก็ต่างกลัวต่างคนก็ต่าง safety กันนะครับ ก็อย่างว่าเลยครับนะฮะ ทุกคนก็หวาดผวากันไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้แต่ละวันเนี่ย มีคนติด ไอ้โรคโควิด สิบเก้า เนี่ย วันหนึ่งก็เป็นพันๆนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ ติด ค่อนข้างเยอะใน เรือนจำนะฮะ หลายๆเรือนจำนะครับ เราก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ย มีผู้ติดในเรือนจำเนี่ย หกพัน กว่ารายมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ย ก็อีกหลายร้อยนะครับ ในเรือนจำนะครับ แล้วก็จากที่ผมดูข่าว ก็ยังมีเพิ่มเติมอีก นะครับ มีเพิ่มเติมอีก เยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครียดๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยพาทุกท่านมา ดูมาชมนะครับ ตรง ท่าเรือหน้าทอนนะครับ ที่ท่านเห็นข้างหน้านะฮะ ก็จะเป็นท่าเรือทีทานเฟอร์รี่นะครับ นี่ท่าเรือทีทานเฟอร์รี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะฮะ วันนี้ก็ยังมีคนมาตกปลาอะไรพอประปรายนะครับ เพราะปกติเนี่ย ตรงนี้เนี่ยคนจะมาตกปลาเยอะมากเต็มไปหมดนะครับ นี่ก็จะเป็นท่าเรือ นะครับ ทรีทานเฟอร์รี่นะครับ นะท่าเรือทรีทานเฟอร์รี่ ส่วนที่ท่านเห็นนี่นะครับ ก็จะเป็นเรือที่นำนักท่องเที่ยวไปเที่ยว หมู่เกาะอ่างทองนะครับ แล้วก็ท่าเรือลมพญานะครับ ที่จะไป เกาะพะงันนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เงียบเหงาไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ นะเรือก็จอดกันทอดสมอกันอยู่แบบนี้ครับ ลำบากกันไปหมดนะครับ วันนี้ดูค่อนข้างเงียบเหงานะครับเราก็ดูภาพกว้างก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูตรงทางเข้าอีกทีนะครับ เมื่อก่อนโดย ปกติทั่วไปนะครับเรือซีทานเฟอร์รี่จะ วิ่งจากท่าเรือหน้าทอนไปท่าเรือดอนสักนะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็จะมีหนึ่งลำนะครับถ้ามี รถเยอะๆก็อาจจะมีเที่ยวเสริมนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับหลังจากโดน โควิด สิบเก้า ระบาดเป็นระลอกที่สามเรือซีทานเฟอร์รี่ ปรับการเดินเรือใหม่นะครับปรับการเดินเรือใหม่ตอนนี้ก็จะเป็นสองชั่วโมงสองชั่วโมงต่อหนึ่งเที่ยวนะครับสองชั่วโมงต่อหนึ่งเที่ยวจากเดิมเนี่ย หนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งเที่ยวนะครับ อ่า พอดีมีเรือ จากดอนสัก เข้ามาเทียบที่ท่าเรือ หน้าทอนพอดีนะครับเป็นซีทานเจ็ดนะครับ เป็นซีทานเจ็ด ช่วงเย็นๆก็ บรรยากาศ ดีนะครับบรรยากาศดีนะฮะโดยเฉพาะว่า <laughs> ช่วงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวน้อยทำให้ธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างมาฟื้นฟูปรับตัว นะครับ วันดีคืนดีก็ได้เห็นโลมาขึ้นมาเล่นน้ำนะครับวันนั้นผมโชคดีนะฮะไปจากท่าเรือ หน้าทอนนี่ฮะไปท่าเรือดอนสักนะครับไปเจอที่ท่าเรือดอนสักแต่ว่าบังเอิญ นะครับเสียดายเพราะว่าวันนั้นอัดวิดีโอไม่ทันนะครับ นะครับ นี่เป็นลำเจ็ดนะครับเป็นลำเจ็ด เดินทางมาจากท่าเรือดอนสักนะครับ กำลังเทียบท่าที่ ท่าเรือหน้าทอน Koh samui นะครับ ใครที่ไม่เคยมานะครับ ก็ลองมาเที่ยวดูนะครับท่าเรือ Koh samui นะครับ การเดินทางมา Koh samui ก็มีอยู่สองทางนะครับก็หนึ่งทางเรือสองทางอากาศนะครับก็คือทางเครื่องบินนะครับ ทางเรือก็จะมีซีทานนะครับมีราชามีส่งเสริมมี ลมพญานะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยเรือสปีดโบ๊ทที่เป็นส่งเสริมลมพญาเนี่ยก็ไม่ค่อยวิ่งเพราะเนื่องจากว่าไม่มีผู้โดยสารไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ตอนนี้เข้า Koh samui โดยเรือก็จะมีเรือนี่แหละครับเรือซีทานเฟอร์รี่ที่เราเห็นอยู่นะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็จะเป็นตรงท่าเรือราชาเฟอร์รี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ที่ ท่าเรือกัน <coughs> วันนี้วันอังคารนะครับ ปกตินี่จะเป็นตลาดนะครับเป็นตลาด วันอังคารเนี่ย แต่ จะเห็นว่ายุคโควิดเนี่ย แทบจะไม่มีแม่ค้าแทบจะไม่มีลูกค้ามาเดินเลยนะครับโอ้โห น่าเห็นใจแม่ค้านะครับเนื่องจากว่าไม่มีคนจริงๆปกติตลาดตรงนี้ช่วงเย็นๆของวันอังคารเนี่ยจะเป็นตลาดคนเดินนะครับ ก็จะมีแม่ค้าล้นมาถึงนี่ครับนะฮะส่วนวันนี้ก็ไม่มีแม่ค้าเลยมีแม่ค้าอยู่ไม่กี่เจ้าเองนะครับ เราไปดูท่าเรือกันนะครับ อ่านี่เป็นสะพาน ที่ เข้าไปตรงท่าเรือซีทานนะครับสะพานไปท่าเรือซีทานก็ไปขึ้นเรือตรงนี้นะครับ <coughs> ในช่วงที่ไม่มีโควิดระบาดนะครับ ช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีรถ ต่อแถวเป็นแถวเพื่อจะลงเรือไปท่าเรือดอนสักนะครับ แต่วันนี้ นะครับจะสังเกตว่า ไม่มีรถ จอด รอที่จะลงเรือเลยนะครับ <coughs> เนื่องจากว่า ช่วงเย็นเนี่ย ไม่มีเรือวิ่งไปท่าเรือดอนสักเลยนะครับ <coughs> เรือจะหมดช่วง ห้าโมงนะครับ <coughs> เมื่อก่อนเนี่ย เรือจะหมดเที่ยวสุดท้ายก็คือหนึ่งทุ่มนะครับ <coughs> หนึ่งทุ่ม แต่ตอนนี้เนื่องจากว่ามันไม่มีรถ นะครับไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีผู้โดยสาร <coughs> นะครับ อย่างที่ผมเรียนไว้เบื้องต้นแล้วนะครับก็ เรือก็ปรับ เวลาวิ่งนะครับเรือก็ปรับเวลาวิ่งนะครับ เพราะว่าไม่มีผู้โดยสาร นะฮะดูนะครับโอ้โหเงียบจริงๆนะครับเงียบจริงๆ เมื่อก่อนช่วงเย็นๆก็ จะมีนักท่องเที่ยวเดินกัน นะครับทั้งไทยทั้งฝรั่งแต่ตอนนี้ร้านค้าอะไรก็ปิดกันไปหมดนะครับ ต่างคนก็ ต่างน่าเห็นใจนะครับนะครับท่านใดที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ มีโอกาสก็ เชิญชวนนะครับมาเที่ยว Koh samui นะครับ เพราะ Koh samui ก็ยังมี สิ่งที่น่าเที่ยวน่าชมอีกเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเลไม่ว่าจะเป็นเกาะซึ่ง รอบๆหรือใกล้เคียง Koh samui นะครับใน Koh samui ก็เช่น เกาะแตนหมู่เกาะอ่างทองเกาะมัดสุม และอีกหลายๆเกาะนะครับตอนนี้ธรรมชาติก็ฟื้นฟูนะครับก็ มีโอกาสก็เชิญชวนมาเที่ยวกันนะครับ เชิญชวนกันมาเที่ยว นอกจากเกาะแล้วก็จะมีร้านอาหารที่เป็นซีวิวต่างๆนะครับบน ภูเขานะครับ เรานั่งทานอาหารก็มองเห็นวิวมองเห็นทะเล สวยงาม นะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ ขออนุญาตพอแค่นี้นะครับนะอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อได้เป็นกำลังใจกันนะครับเพื่อได้เป็นกำลังใจจะได้หาคลิปใหม่ๆจะได้หาอะไรใหม่ๆมาให้ดูให้ชมกันนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ